สวัสดีครับ ช่องพลายเลิฟครับ เลิฟก็ได้ดินใหม่คือกันนะพี่น้อง เลิฟก็ได้กองดินใหม่เหมือนกัน พ่อก็เอาดินมาให้เลิฟเหมือนกันนะครับ พ่อเอาใส่ให้ชายเลิฟ ทำความสะอาดอยู่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆโปร่ง โล่งสบายเย็นๆแดดแจ้งแป้งพี่น้อง มื้อนี้คือสีแดดฮ้อน บ้านชายเลิฟออกคือมืด หันกล่องก่อน ช่างทำงาน เพิ่นเฮ็ดงานได้เร็วพี่น้อง ทำงานได้เร็วมาก โครงสร้างบ้านชายเลิฟ ครับ ชายเลิฟจะได้บ้านอยู่แล้วครับ ไปเบิ่งลูกชายเล่นดินก่อน เพิ่นได้กองดินใหม่ ได้กองดินใหม่จะเป็นยังไงคุณชายเลิฟ แอบถ่ายแอบถ่าย นาน ให้เล่นดินนะไม่ได้ให้เล่นโซ มาเลยมอนมาเล่นดินกับพี่เลิฟแล้ว เอาลังเกลือลังเกลือ ได้ดินใหม่ทั้งคนทั้งสร้างเล่นกันมวนกุบ เล่นเมื่อยละบ่ ทำไมเล่นเรียบร้อยแท้คุณสาย ใช่คุณชายหรือเปล่าเนี่ย คือเล่นเรียบร้อยแท้ คือพ่อใหญ่เกก ลูกชายเจ้าคือเล่นดินเรียบร้อยแท้มื้อนี้ เล่นเมื่อยแล้วบ่เมื่อคืนนี่ เล่นแบบสบายสบายคุณชาย สงสัยเล่นอิ่มแล้วเมื่อคืนกองนู่น เอามานี่เล่นอิ่มอ่ะ ปองไปใส่ละปองเอ้ย พ่อทำความสะอาดคนเดียวเลย แปลกจริง เอาเอาแล้ว เอาแล้ว สูตรพี่ปองแล้ว พ่อก็ ใส่ขยะอ้อมสวนเลยพี่น้อง ใส่ไว้ให้ต้นไม้งามๆไม่ได้ขี้คัดแยกขยะนะครับ ขี้ไว้ต่างหาก เศษขยะไว้ต่างหากเศษหญ้าเศษอ้อย ไม่รวมกันครับ โอ้ย คือเล่นเฉยๆมื้อนี่แปลกบ่คือเล่นเมื่อยหรอบ่เมื่อคืน
บ้านดิ
เอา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  เอาเอา แย่งรถใส่กัน ถ้าได้รถเข็นมานี่ขึ้นเลยได้บ่แม่นว่าได้เอามา <laughs> ขึ้นเหยียบเลย อ่ะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเบิ่ง วับ <laughs> ไม่ตกใจครับเขาก็สิงเบิ่งคือกัน
ไปไถวะ มันไปไถวะ ไถโตมันนี่วะ
สบายใจครับ ให้เล่นในอิ่มก่อนเด้อจังค่อยเอายาให้กิน แบบนี้คงไม่กินหรอก อ้าว แปลกจัง เล่นแบบคุณชาย เนิบเนิบ <laughs> เพราะแต่ตอนไหนมาใหม่ๆคือบ่แม่นจังซี่ อ่าขุดขุด เอฟ ซี ท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์บ้านชายเลิฟนะครับ เรามีแก้วน้ำ เสื้อกระเป๋าไว้บริการ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เราจะได้เอามาสมทบทุนสร้าง ซื้อหลังคา ชายเลิฟขาดหลังคาเขียวครับ โครงหลังคาได้ครบแล้ว ขาดหลังคาเขียวอยู่อีก สองหมื่นห้าพัน คะแนน เหมือนเดิมครับ <laughs> เอฟ ซี ท่านไหนรักและเมตตาชายเลิฟกับแม่พิมพ์ สนใจติดต่อเข้ามาในเพจพลายเลิฟได้เลยนะครับ บางครั้งแม่เลิฟอาจจะรับช้าไปบ้างก็ขออภัยด้วย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าแม่เลิฟ บางครั้งก็เอาน้ำให้ชายเลิฟกับแม่เก็บขยะบ้างถ้าพ่อไม่อยู่ อาจจะ รับช้า แต่รับนะครับ คือแอวเงาๆยืดห่างอีกแล้ว แล้วง่าคือบ่ยืดออก ยืนยังแต่แอวแท้ แอวยืดเอายืดเอาพี่น้องมาอาทิตย์ใดเดือนใดพอกับว่ายืดห่างอีกแล้ว ยืดห่างอีกแล้ว พันง่าแหมคือบ่ยืดออกยืดออกแน่ เอฟ ซี อยากเห็นงาแล้ว โผล่ออกมาน้อยเดียวงาชายเลิฟ ไม่ต้องปิดจะได้ไปเอาผักอีตูใส่อยู่ พอท่านได้ไปเก็บผักอีตูใส่ <laughs> มาถ่ายคลิปไอ้ลูกชายให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน วันนี้อีแม่ได้หนึ่งปลา เมื่อวานเขามาขายปลากระแยงพี่น้องปลากระแยงกับปลาขาว ก็เลย ได้ซื้อไว้มักไว้หนึ่งกินตอนเช้า ที่พ่อใหญ่ลูกไส้ออกมาข้างนอกเลยนำมาถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิเล่นเมื่อยก่อน อย่าให้กินมากครับ
ครับก่อน ครับไปสวย
เดี๋ยวตอนเรียนจะไม่กินของ
ครับสวยขาด้วย
อ่ะ
ครับไปสวยขา
ไม่ไม่ใช่ขาแบบนี้นะ ไม่ใช่ขาแบบนี้นะพ่อ
หัวมันกินของแม่มัน
เออไม่ต้องให้กินถ้าเขามาทำให้ดีเนี่ยไม่ต้องให้กินเลยไม่ต้องเอาใจเลย ต้องให้เขาทำให้ได้ก่อนถึงเขาให้กิน นิสัยเสียแล้วลูกไส้พ่อใหญ่เกก เอาแต่ใจเจ้าของนี่ พอประกาศตีเด้ ขึ้นข้อที่เนาะ เดี๋ยวจะได้กินต้องกินหลังแม่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินก่อนแม่เลย ต้องรู้จักรอ อดทนรอ <laughs> มาเร็วๆมาให้ พี่เลิฟนวดให้มอนให้มอนน้องม่อนตื่นแล้วครับ น้องม่อนตื่นแล้วอ่ะพี่เกื้อยังไม่ตื่นเลย นี่บ้านน้องม่อนแล้วนะครับ น้องม่อนกับน้องเกื้อบ้านใกล้กันครับ ครับน้องม่อนเอ้ย ยิ้มหวานสิ <laughs> โอ้ขยับอันนี้คือจังสัน ขยายอ่ะเป็นภาพสันเลย เอา เด่นดินจะหลับแล้ว ท้ายนี้แม่เลิฟก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากชายเลิฟและแม่พิมพ์ ในดวงใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับขอบคุณครับ